มื้อนี้พ่อช่างนูนเลาสิพาหมักปลา นึ่งปลาเนาะจ้ะก่อนอื่นก็ตำกระเทียมแล้วก็พริกไทยจ้ะ ใส่เกลือลงไป สูตรพ่อช่างนูนเลาสิเฮ็ดแบบนี้จ้ะหมักปลา โขลก กระเทียมไปให้ละเอียดนะจ๊ะ ตะไคร้ เอาตะไคร้เข้าไปในท้องมันนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดนะจ๊ะใส่ใบมะกรูดลงไป
ครับ ใบมะกรูดเพื่อความหอม
จ้ะ หมักจ้ะพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ใหญ่
ครับ
นึ่งปลาสูตรพ่อช่างนูน อร่อยมากๆจ้า แป้งนัวโรยลงไปเนาะจ้ะขาดบ่ได้ ตามความชอบแม่นบ่พ่อช่าง
แม่น
จ้ะ ซอสฝาเขียว เนาะจ้ะใส่ลงไปเพิ่มความกลมกล่อม
พอแล้ว ครับมันก็รอนึ่งได้เลย
รอนึ่งได้เลย จ้ะบัดนี้เราก็สิตบตบตบให้มันเข้า เนื้อเข้าหนังเนาะจ้ะพี่น้อง
อืม
ประมาณนี้หมักส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะบ่ต้องอิหยังมากมายเนาะจ้ะพี่น้อง
ครับ
นัวเลิกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นใบแมงลักเนาะจ้ะใบแมงลักเราเอาห้องลงไป ใบมะกรูดเนาะจ้ะใบมะกรูดโรยลงไป อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้เนาะจ้ะตะไคร้ทุบ จ้ะวางลงไป แต่ว่าอัน เอาใส่ไปในนี่ก็หลายแล้วเนาะจ้ะตะไคร้ ใส่ลงไปเลยค่ะ นึ่งปลา สมุนไพร จ้ะเราก็เอา จ้ะใส่ลงไป มะเขือ จ้ะใส่มะเขือลงไป เพราะว่ามะเขือมันสิสุกยากจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่มะเขือลงไป ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องมะเขือนี่ก็ได้ว่า นี่หอดเจ้าของ ฝาปิดหม้ออยู่ใส่เนาะบัดทีนี้พี่น้องเดี๋ยวแม่อ้วนไปหาฝาหม้อมาปิดก่อนจ้า เอาปลุกลงไป ให้หอมจ้ะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิฝาหม้อปิดไว้ ประมาณสามสิบนาทีเนาะจ้า บ่ฮอดสามสิบนาทีหรอกจ้ะพี่น้องแม่อ้วนก็เว้าผิดเนาะ กับประมาณยี่สิบนาทีเนาะจ้ะแล้วก็ค่อยมาเปิดเบิ่งใหม่อีกเที่ยนึง เนาะจ้ะเพราะว่า อันแม่อ้วนจะได้เอาผักใส่เนาะจ้ะ อันนี้คือต้นหอมจ้ะแม่อ้วนลืม จ้ะเอาใส่ลงไปก่อน ปิดฝาหม้อไว้พี่น้องเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะทุกคน
ลบไปทางที่
จ้ะเดี๋ยวเราเอาผักอันนี้ใส่ลงไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเราจะค่อยเอาออกจ้ะ หนึ่งปลาก็ใส่ผักซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่อีหยังมากมายจ้ะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะจ้ะ อืม หอมห่วยๆพี่น้อง เดี๋ยวแม่อ้วนเบิ่งก่อนว่า บักเขืออืมพอแล้วจ้ะเดี๋ยวเอามะเขือออกก่อนนะคะ มะเขือกำลังพอดีจ้ะ ผัก หนึ่งซ้ำนี่พอดี หนึ่งหัวผักจ้ะพี่น้อง <laughs> จากกระหล่ำ นึ่งปลา เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวเราจะค่อยเบิ่งอีกเที่ยนึง อืมหอมห่วยๆจ้ะพี่น้องนึ่งปลา จ้ะ ยังมันสุกอยู่พี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วข่อยก็ได้ เอาปิดฝาไว้สักก่อน สุกแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแวะมากินน้ำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนเนาะจ้านึ่งปลานิล แซ่บๆหอมห่วยๆจ้ะพี่น้อง อืม มาจ้ะพี่น้องหลังจากเขานึ่งปลาแล้วแล้วจ้ะพี่น้องเพีย เขากล้องกับสิเขายากเนาะมันกับบังว่ะ อือนึ่งปลา อือ ตำมะกอ เอาสูตรออกจักหน่อยอือ
เออเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เอากินที่นี่
เออ อืม
ยากคักยากแม่ กินนั่นน้ำลำไยก่อน ตำมะกอพี่น้อง จ้ะหนึ่งปลา
อืม
ซิมมันก่อนนะ ตำมะกอ
อืม
อืม
โอ้โอ้โห
บักกอ บักกอหยาบ ครับ
ว่า
ตักปลามา เอาปลามาใส่ อืม เอาทั้งหางมันค่อยร้อยน้ำจึง
เตี๋ย
อืม
เอาทั้งหางเตี๋ย จะไม่นำเกียงกันบ่เดี๋ยว
อืม
อืม ลอยน้ำ
โอเค
เออ ข้างหาง
มาเด้ อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุกูสุกคนนะจ้า
ข้าง ข้างหางมันจังลอยน้ำเก่งว่าติ
หนึ่งปลาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเพีย ปลา
บัดขอทางหัวนี่มันยังมุดน้ำเก่ง
เอาตั้งหัวมันมาฟังความคนอืม
วางสั้นติโอ้ยนอกก่อนแล้วว่ามันมุดน้ำเก่ง
อืมมันหูรู้ ซุ้มหูรู้ซุ้มมาฟังความคน <laughs> อ๋อเนี่ยยับไปพุ่น
เออเอาเออ
อืม
พี่น้อง <laughs> กินหัวกินหางซื้อกับพิษ
บ่ได้ผิดดอก
เออ หูรู้สิเออ
อ่ะคุณเขา
อืม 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 เออฮ้อน อย่าพาว่ากันเด้อบ่เด้อไอ้หูฮ้อนหัวเนี่ยมันฮ้อนปากเลยเด้มันบ่คือ อืม อืม
อืม
อืม
อืมฮ้อนเสีย ตกลง
อืม โอ้ย หาอะไรมาใส่แน่
หนึ่งไม้แม่แม่นห่อนเนาะพี่น้องเนาะอืม
บ่ได้กินผักมาแล้วดอก พวดนะ ผัก <laughs>
อืม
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 ครอบครัวนี่บ่ได้กินผักมาแล้ว
อืม บ้านอยู่ไกลทางพี่น้อง
อืม อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม หนึ่งมาใหม่ๆ
อืม
<laughs>
ฮ้อนๆลวกลิ้นลวกลิ้น
อืม เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก็นะจ๊ะเดี๋ยวสิยาวเกินไป ขออนุญาตกินต่อกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ คลิปสิยาวเกินไปพี่น้องเอ้ย